สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เห็นพวกเราสองคนมาคู่กันแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเรามาจากละครเรื่องอะไรให้เวลาคิด3 วิค่ะหนึ่ง
ผมรู้ครับอาจารย์ผมรู้ครับ
อะไรครับผม
สายลับลิปสติก
อ๋อไม่ใช่
สายลับลิปมัน
ไม่ใช่
สายลับลิปกับออย
ไม่ใช่
เอ้างั้นสายลับลิปกลอส
โอ้ยไม่ใช่
ถูกแล้วอาจารย์
เออถูกแล้วถูกแล้ว
เห็นไหมครับเห็นเราสองคนนะครับปล่อยมุกกันโบ๊ะบ้าขนาดนี้ฮะรู้ได้เลยว่าละครเรื่องนี้ครับไม่ใช่แนวอะไรแนว drama แน่นอ
อ๋อเหรอ
น comedy โอ้
โอ้
comedy จ้า
ไม่ได้แค่ comedy อย่างเดียวนะคะพี่บอย เพราะว่าเห็นพี่บอยอย่างนี้นะคะ
ฮะ
โอ้โห รู้เลย บู๊แน่นอน สืบสวนสอบสวนจัดหนักจัดเต็ม
ถูกต้องครับผมและความสนุกครับไม่ได้มีแค่คู่เราแค่2คนเท่านั้นนะ
ค่ะ
ยังมีอีก2คู่นะครับและอีก1แก๊งครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นแก๊งร้านยำในตำนานนะฮะ แค่นี้ครับ ฮาน้ำตาไหลแน่ๆ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดู Scoop พิเศษที่น้ำตาลกับพี่บอยเนี่ยเตรียมมาเสิร์ฟ แล้วก็ต่อกันด้วย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง Let's go
สายชีช้า งไป
คอละครเตรียมมารับความฮากันได้เลยค่ะ เพราะผู้จัดยิ้มหวานพี่หน่องอรุโนชาแห่งค่ายบอดคาสต์ขอเสิร์ฟความ comedy บูแอคชั่นแบบเต็ม max จับพระนางบอยปกรณ์น้ำตาลพิจักขณามาเจอกันครั้งแรก ในบทธีรภัทรอดีตตำรวจรูปหล่อฝีมือดี ที่ออกมาเปิดบริษัทสายสืบเอกชน และมีเหตุการณ์บางอย่างให้ต้องมาเจอกับบาลาลี beauty blogger ดวงดีดวงเฮงขายได้ทุกอย่างเล่นใหญ่ทุก production เรื่องนี้จะได้เห็นสาวน้ำตาลในหลายลุคที่ไม่ซ้ำกัน ตั้งแต่หัวจรดเท้าเรียกว่าเปลี่ยนอาชีพเกือบทุก EP เพื่องานสืบคดีฝั่งพี่บอยก็หล่อเท่หนักมาก บูแทบทุกซีนงานแอคชั่นมาหมด ทั้งเตะต่อยยิงปืน เปิดฉากแรกก็เร้าใจสุดๆ กับซีนบูในผ้าขนหนูผืนเดียวค่ะ
สายลับลิปกลอสเนี่ยหนึ่งคือเป็นละครที่ดูง่ายนะครับพวกฉากบงฉากบูเนี่ยทุกคนชอบดูอยู่แล้วแล้วก็ฉากบูก็จัดหนักจัดเต็มนะฮะมาบอกว่าเต็มทุกกระบวนท่านะครับอันนี้สนุกแน่นอน
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะได้ดูแบบพี่บอยบูแบบผ้าขนนงขนหนูอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม นี่ผ้าขนหนูนี่
ก็คือแบบผมก็เอาละคืออยู่ดีๆก็โผล่มาคือแบบให้ผมบูแบบในชุดผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเพิ่งออกจากห้องน้ำมาก็มาบูอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบมันก็เหนื่อยด้วยยากด้วยต้องแบบเก่งอีกต้องเขมวพุงอีกอะไรอีกหลายอย่างมาในฉากเดียวเลยครับ
ค่ะ
แต่การเจอกันครั้งแรกของคู่นี้ออกแนวไม่ถูกชะตากันอย่างแรง เพราะธีรภัทรดันโผล่มาผิดจังหวะขัดขาบาลาลีเจ้าแม่การช็อปของเซลล์จนแทบร่วงหล่นจากบันไดเลื่อน เบื้องหลังฉากนี้หนุ่มบอยโชว์แกร่งสุดๆ ถ่ายบนบันไดเลื่อนให้น้ำตาลทิ้งตัวล้มทับ จะกี่รอบก็ไม่หวั่นเกรงกล้ามล่ำรับได้ตลอด เรียกว่าเริ่มต้นกันด้วยความไว้ใจสุดๆไปเลยค่ะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว หัวตัด เก่งอ่ะตาลดุดปุยนุ่นค่ะ ใจหวิวเลยไหมเมื่อกี้ ไม่ตามไว้ใจพี่บอย
อ๋อเหรอ
ไอดอลของตาล
ไว้ใจบอยเหรอ
หน้าเราเสียเหมือนกันหน้าเสียคือหน้าผมนะ
โอ้โห
มีเบาดุดปุยนุ่น100 โล ที่จริงเราตะลึงความหล่อของเขานะคะ ตอนที่เขาอุ้มเราขึ้นมาเนี่ย
ผมก็กำลังตะลึงกับความหนัก
ไหนบอกว่าเบาอ๋อไหนบอกว่าเบาไง
หลายหลาย take ไปหน่อย ตอนแรกตาลก็กลัวเขาไม่มั่นใจผมเนี่ยเห็นเขาเห็นผมอาจจะไม่แข็งแรง
No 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 มันไม่ใช่การอุ้มธรรมดา คือปกติโดยส่วนใหญ่แบบล้มอุ้มพื้นราบปกติ แต่นี่คือบันไดเลื่อนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่บอยเก่งมาก
เชื่อใจพี่บอยว่าไง
เชื่อใจแหมฟิตฟิต
และความสนุกเรื่องนี้ยังทวีคูณด้วยอรรถรสกองทัพสายฮาแน่นเวอร์ ทั้งคู่จิ้นปรางปั้นก๊อตไมล์และแก๊งร้านยำสุดแซ่บปิงปองซูริเบสปูเป้ ที่พร้อมสร้างความ comedy ไม่มีแผ่ว เตรียมมาเอาใจช่วยพวกเขากับการตามสืบคดีที่ไม่ธรรมดา งานนี้ป่วนกันทั้งเมืองในสายลับลิปกลอสค่ะ
ฝากสายลับลิปกลอสด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกมาก ๆ แน่นอนค่ะอังเองก็ตื่นเต้นอยากดูเหมือนกันนะ
ตอนเราถ่ายเราตลกมีความสุขมากก็หวังว่าไอ้ความสนุกในกองในการที่เราเล่นเป็นตัวละครเนี่ยจะส่งไปถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็หัวเราะกับละครเรื่องสายลับลิปกลอสครับ
เรื่องนี้ต้องขยี้ กับสายฝนชีช้าง มาประกบคู่กันครั้งแรกในละครสายลับลิปกลอส แต่เรียกว่าทำสาวน้ำตาลพิจักขณาที่อยู่ในวงการมาร่วม 10 ปี ชีวิตติ่ง complete ค่ะ เพราะหนุ่มบอยปกรณ์เป็นพระเอกขวัญใจมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ ไหนมาขยี้กันหน่อยสิคะ
ชีวิตติ่ง complete แล้ว ก็คือหนูยิ่งกว่าใครในโลกคือสมัยเรียนอะรู้ว่าเขาจะต้องมาอีเวนต์แล้วแบบก็เพื่อนก็แบบอุ้ยบอยปกรณ์มารอยมานรอยมานดังมากตอนนั้น เราจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะได้ขึ้นไปถ่ายรูปกับเขาแล้วด้วยความแบบเด็กนักศึกษาอยู่หอแม่เงินเราก็มีแบบจำกัดใช่ไหมแล้วก็เลยบอกเอาวะอะทุ่มซื้ออันนึงให้ใครก็ได้เข้าไปให้ได้ก่อนสุดท้ายก็คือได้เพื่อนขึ้นไปถ่ายรูป ใช่แล้วก็ พอสุดท้ายเราก็มันมีช่วงหนึ่งที่เรามาเป็นนักแสดงใหม่ๆ แล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนเราไปคุยว่าเราชอบใครเขาจะให้โทรมาเซอร์ไพรส์ก็เป็นพี่บอย
ทีมงานก็โทรมาบอกว่าเนี่ยให้โทรไปเซอร์ไพรส์น้ำตาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่านะ น้ำตาลเหรออะไรเงี้ยคือทีมงานเขาบอกน้ำตาลอ่ะชื่นชอบผมผมบอกว่าเหรอจริงเหรอเจอที่ช่องไม่เห็นพูดกับผมไม่เห็นทักผมเลย ผมก็โทรเข้าไปก็พูดคุยกันนู่นนี่นู่นนี่แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอมาเจอที่ห้องอีกเขาก็ไม่เห็นทักผมอีกเลยอย่างเงี้ยก็แบบอ่ะสรุปว่าชอบจริงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เรา keep cool ใส่เฉยเพราะไม่ได้เดี๋ยวเราเสียหน้า
พอมาทำงานด้วยกัน เขาก็ยังมี moment ตรงนี้อยู่บ้างครับช่วงแรกๆใช่ก็ยังงงเหมือนกันเช่นแบบฉากตอนเข้าฉากแรกๆที่แบบเป็นฉากที่แบบต้องแบบมองตากันมองหน้ากันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเขินอะไรของเขาเงี้ย
เคยตาบอยก็จะชอบแกล้งแบบนางก็จะชอบแบบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเล่นอะไรเงี้ยเราก็ยังมีความเขินอยู่คือถ้ามันไม่5 4 3 2อ่ะ เราก็ยังเป็นน้ำตาลกับบอยปกรณ์อยู่ไงเราก็ยังแบบ น่ารัก
น่ารัก
ยิ่งมาเจอเขายิ่งชื่นชอบในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าเราอ่ะคุ้นชินกับพี่บอยในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความเฮฮาแต่ว่าพอเรามาเจอตัวจริงเราเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังในการทำงาน เพราะบทของเขาอ่ะมันหนักหนักกว่าทุกคนคือพวกตาลมันยังไหลกันไปได้ไง comedy กันไปได้ แต่พี่บอยจะต้องมีความแค้นความอยากแก้แค้นในเรื่องเขาจะนิ่งๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเก่ง
งานนี้ต้องบอกว่า ยิ่งรู้จัก ยิ่งรักบอย ใช่ไหมคะ น้ำตาล เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
โอ้ โหยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวน้ำตาลเป็นไงบ้างครับเบื้องหลังนะฮะที่พวกเราพาทุกคนไปดูมาสุดยอดไปเลยใช่ไหมเล่า
ค่ะ นี่แค่จิ้มๆนะคะ ของจริงเนี่ยครบรสมาก ยิ่ง comedy นะคะจัดหนักจัดเต็มบอสคะเนี่ยรับประกันความฮาได้เลยค่ะ
ถูกต้องนะฮะและนอกจากความฮานะครับเราอยากเชิญชวนทุกคนครับให้มาช่วยกันตามหาความจริงกับพวกเรานะฮะกับผมและน้ำตาลด้วยนะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
และถ้าใครมีเบาะแสอะไรนะคะ อย่าลืมมาเม้นในอินสตาแกรมของพวกเราด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพี่บอย
ต้องไปแล้วแหละ
ใช่ขอลากันไปก่อนนะคะ
ฝากด้วยครับสายลับลิปมัน
ลิปกลอส
เอาลิปกลอสครับผมไปก่อนครับบ๊ายบาย